สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน
เมื่อพูดถึงสถานที่ที่สามารถเดินชมสถาปัตยกรรมที่สวยงามรายล้อมไปด้วยบรรยากาศดีๆ คงจะหนีไม่พ้นชื่อย่านเมืองเก่าภูเก็ตใช่ไหมหอละครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่นักท่องเที่ยวหรือแม้แต่ชาวภูเก็ตเองก็ชื่นชอบเป็นอย่างมากเลยครับ อย่ามัวรอช้า เรามาชมคลิปวิดีโอของย่านเมืองเก่าพร้อมฟังประวัติที่น่าสนใจของย่านเมืองเก่า และฟังบทประพันธ์ที่พวกเราแต่งขึ้นเกี่ยวกับสถานที่แห่งนี้กันดีกว่าครับ
พื้นที่เมืองเก่าครอบคลุมบริเวณถนนกลาง ถนนดีบุก ถนนพังงา ถนนเยาวราช ถนนกระบี่ และซอยรมณี ปัจจุบันบางอาคารได้รับการอนุรักษ์เป็นพิพิธภัณฑ์ เช่น พิพิธภัณฑ์ภูเก็ตไทยหัว บางอาคารได้ปรับปรุงเป็นร้านอาหาร ร้านกาแฟ หรือที่พัก ซึ่งนักท่องเที่ยวสามารถเดินชมวิถีชีวิตของผู้คน วัฒนธรรมการแต่งกายแบบบ้าป่าย่าหยา และลิ้มอาหารถิ่นที่มีความเป็นเอกลักษณ์ และแวะถ่ายรูปกับสตรีทอาร์ตที่มีมากกว่า ยี่สิบ แห่ง ทุกๆวันอาทิตย์จะมีตลาดนัดเรียกว่าถนนคนเดินหลาดใหญ่ ให้นักท่องเที่ยวได้มาเที่ยว และรับประทานอาหารท้องถิ่นของจังหวัดภูเก็ตอีกด้วยครับ
เรื่องนี้กายแต่งคำประพันธ์ประเภทไหนหรอจ๊ะ
เรื่องนี้เราแต่งคำประพันธ์ประเภทกาพย์ยานีสิบเอ็ด เธอรู้จักไหม
เรารู้จัก แต่เราแต่งไม่เป็นนายช่วยอธิบายให้เราฟังได้ไหม
ได้อยู่แล้ว ลักษณะการแต่งคำประพันธ์ประเภทกาพย์ยานีสิบเอ็ด หนึ่งบทมีสองบาท หนึ่งบาทมีสิบเอ็ดพยางค์ แบ่งเป็นสองวรรควรรคแรกห้าพยางค์ วรรคหลังหกพยางค์ บังคับสัมผัสระหว่างวรรคที่หนึ่ง สอง และสาม ต้องเชื่อมสัมผัสวรรคที่สี่ตอนท้ายบทไปยังท้ายบาทแรกของบทต่อไป นี่ไงบทประพันธ์ที่เราแต่ง
นายเก่งจัง เรามาอ่านบทประพันธ์ที่นายแต่งเป็นทำนองเสนาะกันดีไหม
ดีเลยงั้นเรามาเริ่มฟังพร้อมๆกันเลยครับทุกคน
ภูเก็ตเมืองบวรอนุสรณ์หวนความหลัง ลูกหลานท่านได้ฟัง ประจักษ์ค่าน่าเชิดชู แต่ก่อนทำการค้าต่างชาติมาอาศัยอยู่ แลกเปลี่ยนและเรียนรู้จนเฟื่องฟูคู่ธานิน ชนเราผสมผสานรูปแบบงานวิจิตรศิลป์รวบรีเหล่าชีวินศิลปินเสกสรรงานสถาปัตยกรรมวัฒนธรรมน่าสืบสานไทยจีนยุโรปการก่อเกิดย่านเมืองเก่ามา ชิโน โปรตุกีสศิลประณีตขีเสน่หา ความงามตระการตาผู้คนมาเที่ยวชมเมือง สมบัติของบุรีภูเก็ตนี้สีรุ่งเรือง ทุกคนต่างลือเรื่อง เรื่องคุณค่าให้ตราตรึง
ว้าว เพราะมากเลยจ้ะ
ขอบคุณนะเจ้าเวีย หวังว่าทุกคนที่ดูคลิปนี้จะได้ประโยชน์และสนุกไปพร้อมกับพวกเรานะครับ